พุทธอุทยานมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สอง ห้า เจ็ด หก สาม แปด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นภารกิจ ของศูนย์บวรนะครับโดยมูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับโดยการสนับสนุนของสมเด็จพระธีรยานมุนี วัดเทพศิรินทราวาส และสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ พื้นที่ตอนนี้บางปะหันกับมหาราชนะครับบางปะหันนั้นก็คงจะที่จะอยู่ตัวแต่ว่าบางปะหันเองนั้นก็ยังน้ำท่วมสูงอยู่นะครับในวันนี้ภารกิจของทางศูนย์เองก็นำส่งข้าวนะครับ จำนวนกว่า หนึ่งหมื่น กล่องนะครับเข้าสู่พื้นที่นะครับซึ่งเราก็ได้แก้ไขปัญหาโดยการกระจายตั้งศูนย์บวรสาขาออกไปโดยการเปิดเป็นสาขาหนึ่ง สอง สามเพื่อให้แต่ละศูนย์นั้นสามารถปรุงอาหารแล้วก็นำเข้าสู่พื้นที่ได้เร็วนะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นได้มีกิจกรรมต่างๆนั้นทำร่วมกันแล้วเมื่อได้รับของบริจาคมาแล้วก็ของบริจาคนั้นมาเทรวมกันแล้วก็ปรุงอาหารเพื่อจะนำเลี้ยงประชาชนในพื้นที่ซึ่งขณะนี้ภารกิจของศูนย์บวรเองได้ครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอบางปะหันครบทั้งสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้เองทาง ทีมกู้ภัยของศูนย์บวรก็เข้าสู่พื้นที่ที่จะสำรวจวัดต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมแล้วก็ให้การช่วยเหลือให้กับวัดนะครับโดยในด้านของน้ำและของอาหารก็ดีและยารักษาโรครวมถึงว่าส้วมของวัดนะครับส้วมเพราะบางวัดเองนั้นน่ะมีทั้งพระทั้งฆราวาสอยู่รวมกันทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ส้วมก็ไม่มีครับเป็นภาระปัญหาเรื่องใหญ่ๆมากเลยนะฮะทางศูนย์บวรเองก็ให้ช่างในการประกอบ ส้วมชั่วคราวก็อยู่ได้นานเหมือนกับส้วมบ้านเราเนี่ยครับแต่เพียงว่าใช้ประกอบแบบที่บูรณาการนะครับซึ่งขณะนี้ทางด้านซ้ายมือผมก็กำลังที่จะประกอบส้วมอยู่นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าเราใช้ถังแซก นะถังนี้คือถังแซกที่ใช้กันตามบ้านทั่วไปนะครับซึ่งมันจะไม่เต็มนะครับเมื่อเต็มแล้วน้ำก็จะล้นระบายออกมานะครับเราจะใช้ถังอันนี้นั้นเนี่ยนะฮะ ตั้งแล้วก็ทำโครงเป็นห้องข้างบนทับบนถังแล้วก็จะเห็นว่ามีขาตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงขาตั้งตรงนี้นะฮะ ขาตั้งเหล็กตรงนี้นะครับที่ทำสูงอย่างนี้เพราะว่าเราต้องทำให้เหนือน้ำนะครับเพื่อเอาไปตั้งตามวัดต่างๆตามวัดนั้นเนี่ยซึ่งพื้นโบสถ์ก็ดีพื้นศาลาก็ดีพื้นกุฏิมีความสูงอยู่แล้วเมื่อไปตั้งปุ๊บเนี่ยนะครับระดับน้ำสูงเมตรกว่าสองเมตรเนี่ยนะครับมันพระสามารถที่จะก้าวแล้วก็เข้าสู่ห้องส้วมอันนี้ได้ทันทีนะครับแล้วส้วมนี้ไม่ต้องกลัวน้ำ คือคือคือส้วมจะเต็มนะครับเพราะว่าเมื่อน้ำเต็มปุ๊บก็จะไหลระบายออกมานะครับไหลระบายออกมาตามท่อน้ำล้นนี้นะครับนะซึ่ง เราจะวางให้ให้พยายามให้เหนือน้ำไว้นะครับในในที่ต่างๆนะครับแล้วก็ส้วมนี้สามารถติดตั้งได้ถาวรนะฮะอยู่ได้นานแล้วเมื่อน้ำลดลงแล้วเนี่ยก็สามารถนำส้วมนี้ไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะฮะอันนี้ก็เป็นการบูรณาการส้วมใหม่นะครับของทางศูนย์บวรของเรานะครับซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ที่เป็นเจ้าภาพบริจาคส้วมมาเนี่ยนะครับประมาณถึงแปดสิบส้วมแล้วนะครับเราก็จะผลิตแล้วเร่งส่งมอบให้วัดต่างๆในพื้นที่ของบางปะหันแล้วก็มหาราชรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ประสานเข้ามานะครับ นี่ฮะจะเห็นว่านะเมื่อเปิดประตูอย่างดีนะครับเหล็กแล้วก็โครงเข้าไปข้างในนั้นเนี่ยก็จะมีความที่ถาวรแล้วก็แข็งแรงนะไม่ถึงถาวรแต่ว่าแข็งแรงได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่นะครับกำลังติดตั้งโถนะฮะ หรือคอห่านอยู่อย่างเงี้ยนะครับทำทำต่อเลยทำต่อเลยถ่ายทำอะไรเนี่ยเร่งต้องเร่งน้องเอ้ย ต้องเร่งแข่งกับเวลาในการผลิตส้วมนะครับ นะฮะ พอเราได้แล้วเราจะรีบนำเข้าสู่พื้นที่ในการติดตั้งส้วมนะครับพื้นนี้ครับ ใช้ เรียกวีว่าบอร์ดนะฮะซึ่งจะมีความทนน้ำแล้วก็ แข็งแรงนะฮะผนังก็ใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับประตูพลาสติกไวนิลซึ่งจะทนน้ำ นะครับมันมีความแข็งแรงแล้วก็ถาวรในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่แพงนะครับต้นทุนนั้นส้วมหนึ่งประมาณนะครับถังแก๊สก็ สามถึงสี่พัน บาท รวมค่าส้วมค่าผนังอะไรต่างๆผมว่าระดับ ห้าถึงหกพัน บาทเนี่ยนะครับทำได้อันนี้แล้วก็ถังแซกนั้นเนี่ยสามารถเก็บกลับมาใช้ได้ต่อเนื่องนะครับนะฮะวันนี้เราเพิ่งตั้งลำเรื่องส้วมเพราะว่า ได้การสำรวจมาแล้วก็พบเห็นปัญหาเรื่องของส้วมนะครับจึงได้เริ่มผลิตเมื่อวานนี้นะครับเพียงหนึ่งวันนะครับเราก็ได้ประมาณสัก วันนี้คาดว่าจะได้ได้สี่หรือห้าส้วมแต่เมื่อตั้งลำแล้วพร้อมแล้วเนี่ยอัตราผลิตจะได้วันหนึ่งน่าจะถึงถึงสิบนะฮะ ถึงสิบส้วมด้วยกันนะครับทีนี้เราก็ต้องระดมคือถังแซกเข้ามานะครับถังแซกก็บางส่วนต้องเอามาจากกรุงเทพทีนี้การเดินทางเองก็ค่อนข้างลำบากนะครับและในภารกิจของเรานั้นนะครับก็ยังเป็นการปรุงอาหารเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในแต่ส่วนด้านหน้านี้นะครับน้ำตอนนี้ก็ทยอยมาลงแล้วก็จะได้นำแจกเข้าสู่พื้นที่ที่ต้องการน้ำต่อไป
พุทธอุทยานมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สอง ห้า เจ็ด หก สาม แปด